บุญดากูเบื่อ ตั้งแต่หนีไอในผลนั่นมา เกมที่กูเล่นมันก็น่าเบื่อหมดเลย
เมื่อคืนนี้ฉันไปเจอเว็บหนึ่งมา มันเขียนว่าดาร์กเว็บอะ ดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคในนี้เองสนใจอันไหนมากที่สุดเลือกเลย
ฉันสนใจเรืออมันน่าสนุกดีนะ เที่ยวเรือตอนกลางคืน
กฎการอยู่รอดบนเรือสุดหลอน จงทำตามกฎซะถ้าคุณไม่อยากเป็นศพกลางทะเล ให้ตายสิคิดว่าบุญดาผู้นี้จะเป็นศพได้รอฝันไปเถอะ สนใจติดต่อที่เมลนี้งั้นไปติดต่อที่เมลเลย ปีเตอร์ดูหน่อยเขาส่งที่อยู่มาอย่าง
เขาส่งที่อยู่มาแล้ว เรารีบไปกันเถอะ
ที่นี่หรอ คุณใช่คนที่ขายตั๋วเที่ยวเรือสยองให้ผมไหม
ใช่แล้วว่าแต่อยากได้เรือแบบไหนล่ะ ผมมีแบบไทยกับเรือยอชต์เอาอันไหนเลือกเลย
งั้นเอาเรือยอชต์
ได้เลยราคาฟรี
แน่สิผมจ่ายไปแล้วนี้ ที่นี่มีอะไรกินบ้างเอ่ย โอ้ดีจริงๆ มีพิซซ่าวางไว้ตรงนี้
บุญดานั่นมันกระดาษอะไร
ไหนขอดูหน่อย ที่มันกระดาษกดนี่นา
กฎการอยู่รอดบนเรือสุดหลอน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าคุณอยากมีชีวิตอยู่จงทำตามที่กระดาษใบนี้บอก หนึ่ง หากคุณได้ยินเสียงอะไรก็ตามมาจากใต้น้ำให้รีบดับเครื่องยนต์ และปิดไฟทุกดวงบนเรือซะ แต่ถ้าหากมันรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ให้รีบทำตามกฎข้อสามทันที สอง ถ้ามีใครก็ตามมาขอขึ้นเรือจงจำไว้ว่าอย่าให้เขาขึ้นมาสาม ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นบนเรือจงรีบโดดลงเรือชูชีพ และหนีไปขึ้นฝั่งให้เร็วที่สุด กฎนี้จะถูกใช้เมื่อมีใครก็ตามได้กินพิซซ่าที่วางไว้บนเรือ บุญดาฉันทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเรียกนายมากินนะ
นั้นมันเรืออะไรกันละนั่น ว่าไงลุง
ไอ้หนุ่ม ขอขึ้นเรือด้วยหน่อย ลุงมีสมบัติมาแบ่งให้สนไหม
เติมลุงอยากได้สมบัติลุงไปทางโน้นเลยมีสมบัติเยอะมากเลย
โอเคแต่ถ้ามันไม่มีจริงมึงเจอกูแน่
ว้าวหลอกไอ้แก่นี่มันง่ายจริงๆ
บุญดาอาหารพร้อมแล้วมากินได้เลย ฉันทำแซนด์วิชปลาอร่อยๆให้นายด้วย
เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะดูเหมือนเรือจะจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้นะรีบกลับเครื่องและปิดไฟเร็ว
ชิบหายแล้วบุญดา นั่นมันเดอะบรูคนี่นา คิดว่ากูกลัวมึงหรอไอปลาอ้วนเบาหวาน
หุบปากแล้วรีบโดดลงเรือชูชีพก่อนที่มึงจะกลายเป็นปุ๋ยเร็วเข้า